สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจมส์ฟูโซ่บอร์ดินนะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมฮะกับหม้อก๋วยเตี๋ยวหน้ายี่ห้าผมครับ พอดีว่าสั่งมาใส่ใหม่ก็ท่อหน้าแปด นี่ฮะ ดูความแตกต่างนะทุกคน เนี่ยหน้ายี่ห้ากับหน้าแปด เดี๋ยวเราจะลองไปฟังเสียงฮะหน้ายี่ห้าว่าจะดังดีขนาดไหนครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ แล้วก็เดี๋ยวมาฟังเสียงพร้อมๆกันฮะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอเอ่อ ขอบคุณนะกับสินค้าดีๆจากร้านนี้ฮะท็อปอะไหล่แต่งแห่งเมืองกะหรี่ดังนะนี่ฮะเดี๋ยวโปรโมทร้านให้ พี่เขาด้วยฮะนี่ครับใครสนใจก็อะไหล่แต่งก็เยอะแยะฮะไปตำกันได้ของดีเมืองกะหรี่ดังนะทุกคน ก็เดี๋ยวฮะเดี๋ยวก็ตัดคลิปไปเลยครับเดี๋ยวไปชมตอนผมประกอบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาฟังเสียงพร้อมๆกันครับพี่น้อง ทุกคนผมก็มีทริคเล็กๆน้อยๆนะเวลาเราจะตัดท่ออะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยผมจะเอาเทปกาวเทปกาวเอ่อเนี่ยฮะเทปกาว หนังไก่ธรรมดานะครับพันพันที่ตัวท่อครับเวลาเรา เวลาเราไฟไอหินเจียตัดเนี่ยยังไงก็ไม่ตรงนะทุกคนเพราะว่า เวลาเราวาดเนี่ยมันก็จะไม่ตรงแล้วกว่าจะไปจบอีกฝั่งก็คือเทคนิคผมง่ายๆก็ สมมุติว่าอันนี้เป็นท่อสี่นิ้วก็ได้อะเราแปะไปฮะวนรอบไปเลยให้กาวมันชนกัน ชนกันแล้วก็เล็งให้ตรงแล้วก็เดี๋ยวมันก็ได้ศูนย์ฮะตัดตามรอยกาวนะฮะยังไงก็ตรง นี่ครับ นี่ฮะมาดูรอยผมผมตัดไว้แล้วผมก็แต้มแต้มลองทำท่าแต้มแต้มหาองศาท่อฮะเราจะไว้ ตำแหน่งตรงไหนครับเนี่ยผมก็จะไว้ประมาณนี้ เพราะว่าที่แรกมันอยู่ข้างนอกจัดครับแล้วเดี๋ยวเวลาใส่ดินใส่อะไรมันจะหล่นเข้าไปข้างใน อันนี้เขาก็มีสายรัดมาให้ด้วยนะ กับร้าน เมืองกะหรี่ดัง
เขาแถมมาใช่ปะหรือว่าเราซื้อเอง
อันนี้อันนี้เราต้องซื้อเองครับ ราคา ตัวนี้ก็สามร้อยสามสิบบาทฮะนี่ฮะแล้วก็จะรัดประมาณนี้รัดแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำตัวยึดหรือไม่ก็ยึดด้านในฮะให้มันหิ้วอยู่ ล้างไว้ด้านบนนี่ครับอย่างนี้
แล้วตัวท่อเท่าไหร่
อ่าเรื่องราคาท่อนี่ ราคาท่อนี่มันสองพัน สองพันกว่าบาทครับแล้วก็จะมีค่าส่ง ค่าส่งมันก็จะแพงค่าส่งแต่ถ้าใครมีโอกาสผ่านไปทางสระบุรีก็แวะไปตำที่ร้านได้ฮะจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งก็ทุน ไปได้เยอะครับ
แต่รวมเบ็ดเสร็จแล้วทั้งท่อทั้งสายรัดก็คือสามพันเจ็ด
ใช่ครับอันอันนี้อันนี้เขาส่งมาให้ก็ราคา สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ได้สายรัดด้วยค่าขนส่งด้วย
อ๋อสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
ครับแล้วก็ได้ท่อนี่เลยฮะ เนี่ยหน้ายี่สิบห้าเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ทุกคนดูว่า มันตรงหรือเปล่า เอ๊ะตะกี้ผมถือตลับเมตรไว้ไหนนี่ฮะ นี่ครับทุกคน เพราะว่าหน้ายี่สิบห้านิ้วอะ เนี่ย ตรงครับวัดจากด้านในนะ เนี่ยยี่สิบห้านิ้วเราวัดจากขอบนอกก็ยี่สิบห้านิ้วครึ่ง เนี่ยยี่สิบหกนิ้วครับถ้ารวมขอบด้วย ก็โอเคฮะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงครับพี่น้องว่ามันจะดังดีขนาดไหนฮะ ก็เดี๋ยวตัดไปตอนอผมเชื่อมเสร็จเลยแล้วกันทุกคนไปครับ ก็นี่นะทุกคนผมก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะกาหน้ายี่สิบห้าครับ ก็นี่ฮะลองฟังเสียงดูเดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลให้ดูครับ นี่นะทุกคน แต่ว่า มันเอ่อท่อเนี่ยฮะมันมีมันมีหลายขนาดนะทุกคน อันนี้มันจะสั้นสั้นก็คือหกสิบห้าเซนยาวก็น่าจะเป็นเก้าสิบเซนนะ ก็ลองทัก Facebook ไปถามได้นะกะท็อปอะไหล่แต่งแห่งเมืองกะหรี่ดังนะทุกคน ฝากเพจเขาด้วยฮะ นี่นะ ตัวยึดของผมจะทำแบบนี้นะทุกคนนี่ฮะ ผมจะออฟเชื่อมตรงนี้แล้วก็เอาบังฝุ่นนะตัด ห้อยฮะเพื่อให้มันให้ตัวได้นะเวลามันสั่นอย่างเงี้ยฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราเหล็กยึดโดยตรงแล้วมันจะ หักนะทุกคน นี่ฮะ ก็โอเคนะเสียงก็พอใช้ได้นะทุกคน แต่ถ้าเป็น ความยาวเก้าสิบเสียงก็จะทุ้มขึ้นอีกหน่อยฮะเพราะว่ามันยาวนะ เหมือนท่อลูกเก่าที่ผมทอดออกไปฮะ ก็ใครถูกใจก็ลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะกับช่องเจมส์ฟูโซ่บอดินนะทุกคน ก็รอติดตามมาคลิปหน้าผมจะมีอะไรทุกคนดูนั้นก็รอติดตามชมครับ ก็ขอฝากไว้กับรถเจมส์ฟูโซ่นะทุกคนเดี๋ยว ผมจะลงอะไรให้ทุกคนดูนั้นก็รอติดตามชมครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ